สวัสดีค่ะ ชื่อนางทัศสิกานต์ พลศักดิ์หาญ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีอักษรบริหารธุรกิจจังหวัดระยอง วันนี้จะมานำเสนอวิจัยในชั้นเรียนเรื่อง การพัฒนาบทเรียนแสวงรู้ร่วมกับ TikTok และ Facebook เรื่องเทคนิคการขายในรายวิชาการขายเบื้องต้นสำหรับนักเรียนระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่หนึ่ง สาขาโลจิสติกส์ วิทยาลัยเทคโนโลยีอักษรบริหารธุรกิจ
สำหรับที่มาและความสำคัญของการทำวิจัยในครั้งนี้นะคะ ก็คือปัจจุบันเกิดปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นักเรียนนักศึกษาจำเป็นต้องเรียนออนไลน์นะคะ ซึ่ง TikTok และ Facebook เป็นสื่อสังคมออนไลน์ ที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการเรียนออนไลน์ได้ ดิฉันจึงได้นำ TikTok และ Facebook มาผสานกับบทเรียนแสวงรู้ ซึ่งเป็นทางเลือกเพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ส่วนวัตถุประสงค์ของการทำวิจัยในครั้งนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง เพื่อหาประสิทธิภาพของบทเรียนแสวงรู้ร่วมกับ TikTok และ Facebook เรื่องเทคนิคการขายที่มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ แปดสิบทับแปดสิบ วัตถุประสงค์ข้อที่สองนะคะ ก็คือเพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนเรื่องเทคนิคการขายในรายวิชาการขายเบื้องต้น กรอบแนวคิดในงานวิจัย ตัวแปรต้น บทเรียนแสวงรู้ร่วมกับ TikTok และ Facebook เรื่องเทคนิคการขายในรายวิชาการขายเบื้องต้นสำหรับนักเรียนระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่งสาขาโลจิสติกส์ ส่วนตัวแปรตามจะเป็นผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องเทคนิคการขายในรายวิชาการขายเบื้องต้นสำหรับนักเรียนระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่งสาขาโลจิสติกส์ ประชากรและกลุ่มตัวอย่างสำหรับประชากรจะเป็นนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่งวิทยาลัยเทคโนโลยีอักษรบริหารธุรกิจจังหวัดระยองในภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบแปด คน ส่วนกลุ่มตัวอย่างจะเป็นนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่งสาขาโลจิสติกส์ในภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิทยาลัยเทคโนโลยีอักษรบริหารธุรกิจจังหวัดระยองจำนวน สามสิบ คน ซึ่งเป็นการเลือกกลุ่มตัวอย่างแบบสุ่มอย่างง่าย โดยมีหน่วยสาขาวิชาเป็นหน่วยการสุ่ม ส่วนผลการวิเคราะห์ ผลการวิเคราะห์การหาประสิทธิภาพของบทเรียนแสวงรู้ร่วมกับ TikTok และ Facebook ค่าเฉลี่ยของคะแนนการทำแบบฝึกหัดระหว่างเรียนนะคะ มีค่าเท่ากับ สี่สิบแปดจุดหนึ่งห้า ซึ่งคิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดสองห้า ซึ่งมากกว่าการเรียนแบบปกติของสาขาวิชาอื่น ส่วนตารางที่สอง เป็นการทำแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังหลังเรียนนะคะ จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่จุดสี่สาม คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสี่สาม ซึ่งมากกว่าการเรียนแบบปกติของสาขาวิชาอื่นๆ ผลการวิเคราะห์นะคะ ผลการวิเคราะห์การหาประสิทธิภาพของบทเรียนแสวงรู้ร่วมกับ TikTok และ Facebook เรื่องเทคนิคการขายในรายวิชาการขายเบื้องต้นสำหรับนักเรียนระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่งสาขาโลจิสติกส์นะคะ ค่าประสิทธิภาพของบทเรียนแสวงรู้ร่วมกับ TikTok และ Facebook มีค่าเท่ากับ แปดสิบจุดสองห้า ทับ แปดสิบเอ็ดจุดสี่สาม ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ก็คือ แปดสิบทับแปดสิบ สรุปผลการวิจัยนะคะ จากการรวบรวมข้อมูลวิจัยสามารถสรุปได้ในดังนี้ หนึ่ง จากการศึกษาบทเรียนแสวงรู้ร่วมกับ TikTok และ Facebook เรื่องเทคนิคการขายในรายวิชาการขายเบื้องต้นสำหรับนักเรียนระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่ง สาขาโลจิสติกส์นะคะ มีประสิทธิภาพเท่ากับ แปดสิบจุดสองห้า ทับ แปดสิบเอ็ดจุดสี่สาม แสดงว่าคุณภาพของเครื่องมือมีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ก็คือ แปดสิบทับแปดสิบ ส่วนข้อที่สอง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนด้วยบทเรียนแสวงรู้ร่วมกับ TikTok และ Facebook มีระดับคะแนนสูงกว่าก่อนเรียน ส่วนข้อเสนอแนะในครั้งนี้นะคะ ในการนำสื่อออนไลน์ไปใช้ในการเรียนการสอน ผู้สอนควรทำความเข้าใจและทดลองทำแบบปฏิบัติการทดลองทุกครั้ง เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดของชุดกิจกรรม ครูผู้สอนควรอธิบายกระบวนการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อออนไลน์การเรียนรู้ด้วยตนเอง ให้นักเรียนเข้าใจก่อนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การนำวิจัยไปประยุกต์ใช้ หลังจากผ่านการทำวิจัยในชั้นเรียน สามารถสรุปการนำความรู้จากเรื่องสื่อออนไลน์ไปประยุกต์ใช้ได้ดังนี้ หนึ่ง ควรนำชุดกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ไปใช้ในเนื้อหาสาระอื่น และในรายวิชาอื่น เช่น วิชาคณิตศาสตร์ วิชาภาษาไทย วิชาสังคม สอง ควรศึกษาผลการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ ตัวแปรอื่นๆ เช่น การทำโครงงานวิชาชีพ ความสามารถในการคิดสร้างสรรค์ สาม ส่งเสริมให้ครูผู้สอนได้ใช้สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ ไปใช้ในการส่งเสริมและพัฒนาทักษะให้กับการเรียนอย่างแพร่หลาย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในการเรียนออนไลน์ในห้องเรียน ค่ะสำหรับวันนี้ก็ ขอจบการนำเสนอวิจัยในครั้ง ในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ เธอไปตัดต่อเอง
เดี๋ยวค่อยตัดต่อเอง
ได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นแหละ